แล้วเนานะแล้วเนาะแตเห็นถือโอเคแล้วให้แบบมีสาะรนะมาสบายดีทุกคนยินดีต้อนรับข้านสนอซองบ่อยลูกบ้านล้ามื้อนี่กัสิมาอาเนแนน้ำเนาะสิมาเฮ็ดวิธีใส่เฮ็ดนำ้นำ,นำเปลือกไข่มาเฮ็ดปุ๋ยนะทุกคนเนาะเพื่อบ่ให้มันแบบเ,เพื่อให้แบบให้มัน ใส่ให้มันเกิดประโยชน์เนาะหลังจากที่เฮากินไปเฮา,าก็มาใส่ให้มันเกิดประโยชน์โดยการใส่วิธีดังต่อไปนี้เนาะกองทดลองมาใส่หลายหลายอย่างเนาะเออเสิงเฮาเนี่ยเ,นะเลี้ยงไก่อยู่แล้วก็เลยกินไข่เป็นประจำอย่านี้ก็เป็นไข่ไก่แจ้นี่นี่จะเป็นไข่ไก่พันนี่แหละเฮาเลี้ยงแต่ไข่พันเนี่เลี้ยงกินนี่แหละเลี้ยงกินเลียเ้ยงขายนี่อันนี้ก็คือไปตากแดดเรียบร้อยแล้วเนาะ จะเห็นเบิงอยู่ใน YouTube คือกันเห็ดกับเจ้าเห็ดอ่ะเห็นกระเจ้าอันเห็ดคือกัน่นมึงนี้ก็เลยมาลองเห็ดสองเทือที่สองเนาะเท่อนั้นบริอัดคลิปเนาะเทื่ยนี้กะจะมาลองอ่าแบ่งปันสู่ทุกๆคนเนาะสำหรับใครที่เอออยากลองเห็ดคือกัน่นลองใส่สิทธิ์ใดๆเนาะอันค่อยกะนำมาตากแดดนั่น กินมือละสองฟองสามฟองสะสมไว้เนาะแล้วก็น,นำมาตากแดดให้แบบมันโบมีอัน <c oughs> มีน้ำมีอย่างทางนานี่เพราะว่าเวลาเอาไปเวลามันมีน้ำมีอันน้ำไข่เนาะมันยังพอทันแห้งพร้อมเวลาเอาไปใส่ต้นไม้ใส่อย่างสิงหมดมันสิไปตอมเนาะถ้าสมมุติว่าเอาอันบอกอ่า เวลาเฮาจะไปใส่นะเฮาต้องแบบไปต่ําก่อนเนาะเออไปต่ําหรือไปทุบก็ได้เ้าใส่จังซีกะได้อยู่แต่ว่าจะช่วยเรื่องแบบว่าอ่าบบให้อันหอยทากอี่ยังมาลบกวนต้นไม้นะต้นที่เฮาไปใส่อย่างนะถ้าสมมติเฮาตํามุนมนก็ช่วยเลีงเลีงดอกเลีงผลเนาะคอยกลับไปใส่ต้นหลายต้นอยู่เนะาะใส่ดอก,อกดอกไม้ใส่ต้น มะเขือใส่ต้นมักเล่น,นคอยใส่ต้นมะเล่นเดี๋ยวสิปห้ไป,ปเบิ่งมันดกอกตอนนี้มันหมากดกดกแหงเอาเอามาและะ้วก็มาขยำจากซี่อต้นเนาะคอยออกไปทุบหรือไปตัาก,ก็ได้นะสำหรับคอยนี้ทุบเอาทุบก,ก่อนใส่เนาะเอาตกไปตากแดดก่อนเพื่อแบบว่าให้เปลือกไข่นี่มันกรอบดิ ถ้าเอามาเลยมันกัดสิประกอบป่าเน,เปนเนาะแต่นีเฮากินอีกทีมเลยาก็เสียดายเนะาะหรือว่าเบอร์ไคจังซีนะเฮาเปาไปทุบๆๆแล้วก็ผสมกับอาหารให้ใกล้กินก็นได้ก็เติมอ่าอาให้ใกล้กินกับให้แบบอ่าเรื่องกระดูกอย่างไก่ให้มันแบบแข็งแห้องอแห้งซีนะนะเปือกไก่นี่แบบนี้ประโยชน์หลายอย่างเลยสิจ้ะ หรับใยที่มีหอยมีอยังเป็นหอยเทาะหอยพากหอยแอนแบบเรือกนะหอยที่มันไมาแไปมักไปกินต้นไม้ฮะนะแล้วก็เฮ็ดแบบขยำขยำตั้งซีนแล้วก็ไปใส่กับบุกมาสิจังอ่าวันนี้เฮาก็จะมาทุบทุบเนาะค่อยจะใส่ค่อยจะทุบเอา หลังจากที่เฮ้าทุบเรียบร้อยกัไดมาประมาณนี้สุจ้านี่ทุบมาทางมืดที่เอามาเมื่อกี้ี่ก็ทุบมาได้ประมาณนี้กับมุ่นเเือโอเคแล้วมันกลับไปใส่ต้นไม้เนาะไปใส่ต้นมะขอ,อกมะเขืออันนี้ต้นมะเพชแล้วก็ต้นมเะนมเล่นเราคอยปลูกต้นมะเล่นคอยใส่มะเล่นไว้ตอนนั้นนะตอนนี้มากโคตรดกเลยสุจ้าแล้วก็ใส่ผักหอมผักหอมก็ไดเนาะ ใจต้นหมอกต้นไม้ที่มันมากนะะที่เขาอนหลักไว้ฮะนี่เขาก็สามารถได้ปุ๋ยปุ๋ยชนิดหนึ่งเนาะมันกาศสบโบเห็นผลแบบคล้ายๆอ่านมันก็คือปุ๋ยเคมีที่เจ้าขายเนาะบรรยากาศสีเดินๆในนอเพื่อมันอยเนาะสิเจ้านาอป่ะวันนี้เขากำลังมาเริ่มใส่ต้นไม้กันก็จะมาใส่ต้นอันนี้เนาะ หาก็ซื้อมาประมาณอ2-3เมือแล้วเสร็จประมาณนี้เลยเลยลอยหลบต้นมันจะซืเลยนะก็จะเป็นต้นสนแต่บงหัวเป็นพันเนี่ยมันก็จะเป็นต้นสนเนาะแต่ว่าค่อยบงหัวมันเป็นพันเนี่ยเออตอนนี้ก็ต้นสนคือกันกับบงหัวพันเนี่ยซื้อมาแต่ก็ลืมแล้ว ลรกำมาใส่ต้นมะเล็นเราสิเจ้าเนาะต้นนี้ใส่ไปตั้งแต่ยังประันใส่ขี้เกบยดนี่เนาะตอนนั้นใส่ตั้งแต่มันยังน้อยพุ่อ,อ,อใส่ตั้งแต่ตอนเริ่มปลูกสิเจ้าอมันก็คือว่าโอเคอยู่มายังบ่ได้ใส่ปุ๋ยอย่างสักเท่อใดตั้งแต่ค่อยประันใส่เกบ็ทั้งเธงนี่แหละออใส่เกบ็ทั้งเธงนี่ได้ประมาณอ่า,าวมือแล้วนอก มอนตนมันจนมันมากแล้วสเจา้จาตัวนจังมาใสา่ ใส่กระปากนำกระดา่ใส่ไปเบ็ดนะสุดยนะเนาะปิดไปต่ำหมกทั่วต้องห่วงต้องเต่งเท่านึงนะกำลังสุดเดี๋ยวไปใส่ต้นนั้นมมกุจะเห็นมั้งต้นนั้นหาดุกุดก็ใส่ไปแล้วสุดนั้น ลบก,ก่อนค่อยใส่ไปแล้วชุดหนึ่งนะเห็นยังเห็น,น,นอันเห็นอ่าอย่างก็เปลือกไข่ค่อยใส่ไปประมาณตั้งแต่มันยังนิดน้อยก็แล้วตั้งแต่ต้นมันประมาณเท่านี้เลยค่อยใส่เริ่มปลูกก็เลยเออพื้นบอกจุดเจ้านี่มาลบๆหนี่ค่อยก็เลยลองมาเห็ดอีกนะค่อยก็เลยลองอามาใส่อีกเนาะ ให้แบบมีสารอาหารเพิ่มขึ้นไปอีกใส่ไปลวดตรงนี้ความดกมากมันดกเทดกว่า ตอนนี้ก็ใส่ไปที่เรียบร้อยแล้วเนาะคลิปนี้ก็จะประมาณนี้แล้วสิจ้องก็สิมผักทุกคนประมาณนี้เลยผู้ใดมากคลิปนี้เนาะก็พักทุกคนกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เอาเลยเด้อ right, ต่อไปว่าสิเป็นเชงได้ก็พักทุกคนติดตามเพื่อเป็นกาลังใจให้กันในเด้อเนาะ